วิธีรักตัวเองให้ดูแพงแม้ไม่มีใคร ข้อ 1 เริ่มต้นรอยยิ้มให้ตัวเอง เริ่มต้นวันใหม่นะคะ คุณต้องยิ้มให้กับตัวเอง คุณตื่นขึ้นมาเนี่ย คุณส่องกระจกไม่ใช่แบบ หน้าบูดหน้าคิ้วขมวดไม่ใช่นะคะ ต้องยิ้มให้ตัวเอง วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน วันนี้ฉันเจอสิ่งดีๆ วันนี้ฉันโชคดี ยิ้มให้กับตัวเอง แล้วโลกนะคะ จะยิ้มให้กับคุณนะคะ และสิ่งดีๆเนี่ยตามมาแน่นอนคุณนุชการันตีค่ะ ข้อ 2 แต่งตัวให้เหมือนกับว่าคุณจะเจอคนสำคัญ เพราะคนสำคัญก็คือตัวคุณเองตอนเช้านะคะทำอะไรเสร็จแล้วออกกำลังกายอาบน้ำแต่งตัวให้สวยนะคะ แต่งตัวให้กับเหมือนว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษ วันนี้เป็นวันที่แบบ มีคุณค่าวันนี้ฉันจะเจอคนที่สำคัญอะไรแบบนี้นะคะ ตอนที่คุณโสดเนี่ย คุณแต่งตัวเหมือนกับว่าคุณตื่นเต้น จะเจอคู่ที่ใช่ จะเจอคนรักที่ใช่ แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ ถ้าคุณทำแบบนั้นทุกๆวันดังนั้นแล้วอย่าปล่อยตัวให้มันแบบซกมกใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดไม่แต่งหน้าแบบผมเผ้ารุงรังแบบนี้ไม่ได้ต้องแต่งตัวให้สวยให้เหมือนกับว่า ฉันจะเจอคนที่สำคัญ ฉันจะเจอคนที่พิเศษ แต่คนที่พิเศษที่สุดก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะ ข้อ 3 เลือกกลิ่นน้ำหอมที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสวย แม้เดินผ่านกระจก น้ำหอมนะคะ ไม่ใช่แค่ทำให้เราเนี่ยตัวหอมเท่านั้น ไม่ใช่แค่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจเท่านั้นนะคะ แต่น้ำหอมเนี่ยย้ำเตือนกับตัวเราเองว่าเรารักตัวเอง เรามีคุณค่านะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยฉันเฟรชฉันสะอาด ฉันรู้สึกแบบนี่ทำไมฉันตัวหอมจังเลยอะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเราเองด้วยนะคะ ดังนั้นน้ำหอมที่เราเลือกเนี่ยมันต้องเป็นน้ำหอมที่หอมนานติดทนมากกว่า 16 ชั่วโมงนะคะ ติดข้ามคืนข้ามวัน และเป็นกลิ่นที่หอมละมุนหอมแบบไม่ใช่แบบ ฉุนแบบคนเดินผ่านแบบ ต้องคนเดินผ่านแล้วแบบวิเขาใช้น้ำหอมอะไรนะทำไมหอมจังเลย เดินตามแล้วก็ไปถามว่าเธอใช้น้ำหอมอะไร ต้องเป็นน้ำหอมกลิ่นแบบนี้นะคะ น้ำหอมอีโด Original นะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่นที่ดูสะอาดเรียบหรูแบบเป็นผู้หญิงที่แบบ สวยอะแต่ดูไม่เยอะอะไรแบบนี้แบบฉีดแล้วหอมมากเป็นกลิ่นกุหลาบที่แบบ ผู้ชายตามอะผู้ชายเดินตามแล้วก็ถามว่าเธอใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรมันหอมแบบอ่อนๆและแบบดูดีมากๆเลย ส่วน Ido Power นะคะ เป็นผู้หญิงที่ strong แล้วก็มั่นใจในตัวเอง เป็นผู้หญิงที่มีออร่าและเป็นผู้หญิงที่คิดว่า ฉันเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ตัวนี้หอมมาก คุณนุช love มาก แต่คุณนุชก็ love ทุกตัวนั่นแหละค่ะ ส่วน Ido Now นะคะ เป็นน้ำหอมที่สำหรับผู้หญิงที่ต้องการความสดใสร่าเริง ผู้หญิงที่สะอาด ผู้หญิงที่ขี้เล่นอะไรแบบนี้ แบบตัวนี้ฉีดได้ทุกวันนะคะ 3 ตัวนี้หอมทุกๆตัวเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนอยากที่จะ มีน้ำหอมที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันรักตัวเองมากๆเลยอะแล้วก็หอมแบบ หมกมุ่นกับตัวเอง ต้องลังโคม Ido Power นะคะ เดี๋ยวคุณนุชแปะพิกัดไว้ให้นะคะ